ชัดหรือไม่ชัด
ชัดค่ะ
ทันไหม
ทันค่ะ
ก้าวเคลื่อนทันไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจนะ ใส่ใจแล้วทำให้เห็นชัดเจน ปล่อยน้ำหนักไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม ปล่อยน้ำหนักไปทางขวาเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม ไปทางซ้ายอีก ชัดหรือไม่ชัด
ชัดค่ะ
ไปทางขวาอีก ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางซ้ายเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนักไหม ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเห็นไหม สังเกตเท้าซ้ายและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าและเคลื่อนชัดเจนไหม ใส่ใจเท้าหลังและก้าว ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ชัดเจนไหม เดินไปเรื่อยๆ ทันไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจ ชัดไม่ชัดอยู่ที่การใส่ใจ ใส่ใจแล้วก็จะเห็นชัดเจน เราต้องการเห็นชัดเจน ชัดเจนแล้วก็เอาอาสนะมาปูนั่ง หยิบอาสนะมาคนละผืน ใครนั่งพื้นไม่ได้เอาเก้าอี้นั่ง เอามาใกล้ๆเอามาตรงนี้เลย เข้ามาอีก ไกลมันไม่ได้ยินนะ เข้ามาใกล้ๆ เราต้องการเห็นสี่ประการนะ ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ย เห็นอาการ ของร่างกาย โดยละเอียดเนี่ย ต้องการเห็น อาการของร่างกาย เห็นอากัปกิริยาอาการของร่างกาย โดยละเอียด ต้นเห็นการก้าวเห็นการเคลื่อนสองอย่าง ดูไปดูไปเห็นทุกอาการของร่างกายที่มันแสดงอยู่ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมองเห็นหมด เห็นแม้แต่การกระพริบตา อ้าปาก ขยับเขยื้อน เหลียวแลมองเห็นหมด ดูไปดูไปก็จะ จะ เข้าไปเห็น เข้าไปเห็นอาการของร่างกายได้ โดยละเอียด เห็น สิ่งที่มากระทบกายมีบ้างไหม เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง เห็นความรู้สึกในสิ่งที่มากระทบกาย ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง แล้วก็เห็นใจคิด เดินไปคิดไปมีบ้างไหม มีหรือไม่มี ต่อไปก็จะเห็นใจคิด เห็นสี่อย่าง ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนดีๆ ทำให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด พอเห็นใจคิดก็จะเริ่มเห็นการเกิดการดับ มีแล้วหมด เกิดก็คือมี ดับก็คือหมด เห็นเกิดเห็นดับ มีแล้วหมด เรียกว่าปัญญา ใส่ใจแล้วจะทำให้ปัญญาเกิด เวลานั่ง ใส่ใจลมหายใจเข้าออก ต้องการเห็นสี่อย่าง เห็นลมเข้าออกมีบ้างไหม เห็นความรู้สึกสบายไม่สบายจากการหายใจเข้าออกมีไหม เห็นความรู้สึกกระทบมีไหม เห็นสิ่งที่มากระทบมีไหม ต้องการเห็นสี่ประการ เห็นลมเข้าออกเรียกว่ากาย เห็นความรู้สึกสบายไม่สบายเรียกว่าเวทนา เห็นความรู้สึกกระทบเป็นตัวจิต เห็นสิ่งที่มากระทบเป็นตัวธรรม กาย เวทนา จิต ธรรม สี่ประการ แล้วก็ใส่ใจไปทั่วๆร่างกายทำได้ไหม สังเกตศีรษะอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตแขนข้างซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตแขนข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตที่ลำตัวอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตขาข้างซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม สังเกตขาข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม เข้าใจไหมเนี่ย ใส่ใจทั่วทั่วร่างกายก็จะเห็นเหมือนกับ การเดิน เห็นอาการโดยละเอียด เห็น สิ่งที่มากระ ของกาย เห็นความรู้สึกบนร่างกายแล้วก็เห็นใจจิต สิ่งที่ต้องการเห็นมีเท่านี้ ใส่ใจให้มากแล้วก็เห็นสิ่งเหล่านี้ เห็นสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะเห็นการเกิดดับ เห็นการเกิดดับเรียกว่าปัญญา เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม มีอะไรสงสัยไหม ไม่มี ไม่มีก็พอแล้ว มาทางนี้ นะ